การฝึกนี้เพื่อให้คนเราเองพร้อม ถ้าต้องปฏิบัติการกองทัพเรือต้องรบชนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ เราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันซึ่งในแต่ละวันนั้นผมก็จะไปค้นคว้าไปค้นหานำข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันฟังแล้วอาจจะถูกใจบ้างอาจจะไม่ถูกใจบ้าง ก็ต้องขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี มาณโอกาสนี้ด้วยเพราะว่าช่วงนี้นะครับก็มีหลากหลายเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยบนประเทศไทยของเรา โดยเฉพาะเรื่องราวเหตุการณ์ที่จังหวัดภูเก็ตก็มีแพทย์หญิงท่านหนึ่งก็เดินทางไป ท่องเที่ยวบริเวณชายหาดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับหลังจากที่เดินไปไม่นานบอกว่าเกิดอาการเหนื่อยล้าก็เลยนั่งพักบริเวณบันไดทางลงไปที่ชายหาดของคอนโดแห่งหนึ่งนะครับบอกว่านั่งยังไม่นานยังไม่หายเหนื่อยเลยนะครับก็มีเจ้าของคอนโดซึ่งเป็นชายชาวต่างชาติก็ได้เดินลงมาจากนั้นก็มาทำร้ายร่างกายก็ทำให้แพทย์หญิงคนดังกล่าวแล้วก็เพื่อน ที่มาด้วยกันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับจากนั้นก็เป็นเรื่องราวเป็นข่าวที่โด่งดังในสื่อโซเชียลขึ้นมานะครับพอรุ่งเช้าวันต่อมาก็มีพี่น้องประชาชนคนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและพื้นที่ใกล้เคียง นะครับก็ได้เดินทางไปนะครับจำนวนมากทีเดียวนะครับก็ไปชัยโยโห่ร้องนะครับขับไล่นะครับให้ทางรัฐบาลให้ทางส่วนราชการเนี่ยนะครับเพิกถอน วีซ่าของชายชาวต่างชาติคนดังกล่าวนะครับก็เป็นกระแสขึ้นมาค่อนข้างที่จะโด่งดังพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวมีเหตุการณ์ที่กองทัพกระเทยใช่ไหมระหว่างกระเทยไทยนะครับกับกระเทยชาวฟิลิปปินส์นะครับเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะครับซึ่งก็เห็นข่าวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป เก็บเกี่ยวข้อมูลมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่กองทัพกระเทยไทยกับกองทัพกระเทยฟิลิปปินส์เขามาปะทะกันบริเวณ สุขุมวิทซอยสิบเอ็ดนะครับมันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปค้นคว้าไปค้นหานำเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำข้อมูลข่าวสารของกองทัพเรือ นะครับถามว่าวันนี้กองทัพเรือมีอะไรมันเกี่ยวข้องกับพื้นที่ข้อพิพาททางทะเลบริเวณเกาะกูดหรือไม่นะครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกพี่น้องตรงๆว่ามันก็เกี่ยวกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองในกองทัพเรือเนี่ยนะครับเขาก็พูดสั้นพูดห้วนนะครับซึ่ง ทางผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมนะครับก็มีบางช่วงบางตอนท่านก็พูดว่าหากมีการรบ ทหารเรือต้องชนะว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่ามีการฝึกรบในช่วงนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้พี่น้องหลายคนหลายท่านที่ติดตามข้อมูลข่าวสารของผมนนท์นาวินมาเนี่ยพี่น้องก็จะเห็นว่าช่วงนี้มันมีเรื่องราวมันมีเหตุการณ์ข้อพิพาททางทะเลบริเวณเกาะกูดจังหวัดตราดเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีนักการเมืองมีนักวิชาการมีผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองหลายคนหลายท่านออกมาวิพากษ์ออกมาวิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนมากก็มองไปในภาพลบนะครับเพราะว่าไม่มีความเชื่อมั่นไม่มีความเชื่อใจนะครับในรัฐบาลชุดนี้นะครับเพราะว่าในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับรัฐบาลชุดนี้ก็ทำให้เสียปราสาทเขาพระวิหาร ให้กับประเทศกัมพูชาไปแล้วพอช่วงนี้นะครับตามที่ผมได้บอกกับพี่น้องนะครับว่าทาง ท่านฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาแล้วก็ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาผู้เป็นลูกเนี่ยได้เดินทางมาที่กรุงเทพก็มาพบกับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีก็คือทักษิณชินวัตรนั่นเองนะครับเมื่อ มีเขาเรียกว่าผู้นำจากประเทศกัมพูชาประเทศเขมรเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยประชาชนคนไทยนะครับซึ่งมีความหวาดระแวงอยู่แล้วนะครับก็ วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะครับบางคนบางท่านนะครับก็คิดไปถึงขนาดว่านะครับทั้งสองครอบครัวก็คือครอบครัวของ ฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกับกัมพูชาแล้วก็ทางท่านทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยกำลังหารือแบ่งผลประโยชน์ในเรื่องข้อพิพาททางทะเลบริเวณเกาะกูดจังหวัดตราดนะครับช่วงนี้ก็ร้อนระอุนะครับสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซเป็น TikTok เป็น YouTube หน้าหนังสือพิมพ์โทรทัศน์นะครับก็ยังมีการพูดคุยในเรื่องราวเหตุการณ์ข้อพิพาททางทะเลบริเวณเกาะกูดกันอยู่นะครับพอดีวันนี้นะครับวันนี้ก็คือวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สนามฝึกกองทัพเรือหมายเลข สิบห้า หาดยาวแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือหรือว่าผบทรนั่นแหละครับเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกกองทัพเรือประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพเรือและผู้บังคับบัญชาในกองบริการฝึกเข้าร่วมพิธีสำหรับการฝึกกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยใช้กำลังพลตลอดการฝึกจำนวน สี่พันห้าร้อย นายว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งการฝึกสาธิตในพิธีเปิดครั้งนี้ได้จำลองเหตุการณ์อันตึงเครียดใกล้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลก็คือใกล้ๆพื้นที่เกาะกูดนั่นเองนะครับโดยสมมุติสถานการณ์ประเทศแดงใช้กำลังเรือรบอากาศยานทหารราบเข้าแทรกซึมชายฝั่งซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจของฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินจึงส่งกำลังและยุทโธปกรณ์ปืนอาวุธนำวิถีต่อสู้อากาศยานปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งสอรฟและปืนใหญ่อัตราจร เอ ที เอ็ม จี ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรและ กำลังพลจากหน่วยทหารราบจากหน่วยปฏิบัติการนาวิกโยธินตอบโต้จนสามารถป้องกันพื้นที่เอาไว้ได้นะครับพร้อมกันนั้นยังสาธิตการช่วยเหลือและค้นหาผู้ประสบภัยจากพื้นที่ความขัดแย้งและการช่วยเหลือตัวประกันจากหน่วยสงครามพิเศษทางเรือกองยุทธการหรือว่าหน่วยซิลนั่นเองนะครับจากนั้นพลเรือเอกอดุงได้ลงมาทักทายและให้กำลังใจและรับฟังรายงานปัญหาการปฏิบัติงานของหน่วยพร้อมระบุว่า วันนี้มาให้กำลังใจเราทุกคนตั้งแต่ระดับผบ.ทร.จนถึงพลทหารจะร่วมกันฝึกไปด้วยกันให้ดีที่สุดจากเหตุการณ์ที่ทุกคนได้สาธิตวันนี้คือหยาดเหงื่อ และกำลังใจกำลังกายของทุกคนในเวลาเรารบจริงไม่ได้สวยงามหรือมีกลิ่นหอมแบบนี้มีแต่กลิ่นคาวเลือดมีแต่ผู้เสียชีวิตคนข้างกายอาจจะตายอวัยวะอาจขาดวินฉะนั้นเราต้องแข่งฝึกให้มากกว่าเป็นจริงและทำตามอดีตผู้บังคับบัญชาที่สอนเราไว้รบอย่างไรฝึกอย่างนั้นพวกเราเป็นกำลังใจให้ทุกคนตั้งใจฝึกขอทุ่มเทกับการฝึกให้ประชาชนชาวไทยเห็นว่ากองทัพเรือมุ่งมั่นตั้งใจและมีความพร้อมหากมีวันนั้นกองทัพเรือจะต้องไม่แพ้ใคร นะครับท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะครับก็ได้กล่าวอย่างเข้มแข็งนะครับโดยพลเรือเอกอดุงได้ให้สัมภาษณ์ถึงความมั่นใจในการรักษาอธิปไตยของชาติหลังจากการฝึกในวันนี้ว่าการฝึกนี้เพื่อให้คนของเราเองมีความพร้อมถ้าต้องปฏิบัติการกองทัพเรือต้องรบชนะซึ่งกองทัพเรือมีการฝึกเช่นนี้ทุกปีและสานต่อมาตลอดเพื่อให้กองทัพเรือเป็นกองทัพที่มีความพร้อมในการป้องกันประเทศเมื่อถามว่าในพื้นที่เกาะกูดมีกำลังพลสอรฟความพร้อมในการดูแลพื้นที่เป็นอย่างไรทางพลเรือเอกอดุงกล่าวว่าพร้อม รบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอย่างนั้นนะครับนี่คือข้อมูลข่าวสารของกองทัพเรือนะครับช่วงนี้เขาก็มีการฝึกฝึกหนักด้วยพี่น้องนะครับแต่บังเอิญพี่น้องทำไมต้องมาฝึกในช่วงนี้ใช่ไหมนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มีข้อมูลข่าวสารข้อพิพาททางทะเลบริเวณเกาะกูดเนี่ยมันโด่งมันดังขึ้นมาในสื่อโซเชียลตามเพจตามเฟซต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโด่งดังมีผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝากฝั่งของรัฐบาลนะครับในนพดลปัทมะเมื่อวานผมก็ได้นำให้พี่น้องได้ฟัง แง่คิดมุมมองแล้วข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู สี่สี่ นะครับซึ่งเมื่อวานพี่น้องก็คงได้ฟังแล้วซึ่งทางคุณนพดลปัทมะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของพรรคเพื่อไทยในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ยก็บอกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เนี่ยไม่ทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งมันจะจริงหรือไม่จริงนะครับเราก็มาติดตามตอนต่อไป